แม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะที่บ้านนะคะ ยังคงเป็นคลิปที่เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นดักแด้สวยเป็นชุดนะคะ คลิปที่วรดาจะยกนี้เป็นชุดสวยจริงๆ สวยงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยสะออนแล้วก็ราคาถูกถูกผ้ารุ่นนี้ไม่มีตำหนิสักผืนสักชุดเลยนะคะวรดาจะมายกพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบอันไหนแบบไหนนะคะ มีสินค้าถูกต้องตามคลิปเลยนะคะ โอเค เพื่อให้ท่านได้รับสินค้าดีๆ ท่านจะดูนะคะ ดู EP แล้วก็ดู number และฟังราคาด้วยนะคะ แต่ละคลิปแต่ละอย่างวรดาจะลงราคาลดหลั่นราคาไม่เหมือนกันนะคะ อันไหนเซลได้ก็เซลอันไหนลดได้ก็ลดนะคะวรดาจะปรับเปลี่ยนราคาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้กำไรนะคะกำไรที่เราลดให้วรดาก็จะลดลดลดลงไปนะคะ แต่บางครั้งวรดาก็แทบจะอยู่ไม่ได้นะคะ แต่เราก็อยากให้ได้ขายเร็วๆเพื่อช่วยแม่กี่ทอด้วยเนาะเพราะแม่กี่ทอก็เดือดร้อนนะคะ ช่วงนี้ยิ่งจะลงหน้านาแล้วจะเป็นอะไรล่ะหน้าฝนแล้วนะคะ สินค้าก็ร้องแหลงมากเลยนะคะ เราจะยกให้ท่านพิเศษแล้วก็ลดไปเลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าชุดนะคะ สตาร์ทชุดนี้นะคะ อันนี้เป็นชีกวางนะคะ ชีกวางสวยงามมากนะคะ ชีกวางสวยงามมากชุดนี้นะคะ ปกติชุดนี้ขาย1,600นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แต่วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านดูดีๆนะคะ ผ้าชุดสวยงามนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียง 1,300 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ มีชุดเดียวนะคะ ไม่มีอีกนะคะ มีชุดเดียวนะคะ จัดโปรให้ 1,300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายโอเคนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตรนะคะ สวยแท้แน่นอน นี่ค่ะ งามงามมากนะคะ สีพวกนี้งามตัดขึ้นมาในสวยสวยๆนะคะ ท่านดูนี่ค่ะ ดูผ้ากว้างมากเลยนะคะ กว้างยาว วรดาจัดโปรให้เลยนะคะ เพียง 1,300 บาทนะคะ สวยจริงๆนะคะ ผ้าพวกนี้นี่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ เนื้อละเอียดอ่อนงามมากจัดโปรให้นะคะ จากชุดละ1,600แค่ 1,300 บาทนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แล้วจัดโปรให้ท่านนะคะ สวยจริงๆนะคะ ท่านใดได้นี่ถือว่าเป็นบุญวาสนานะคะ สวยจริงๆนะคะ มีชุดเดียวนะคะ ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมานี้จะเป็นอันนี้อีกเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ อันนี้มาเพิ่งมาเลยนะคะเพิ่งมาเดี๋ยววรดาจะยกเป็นสีพาสเทลงามงามงามสีพาสเทลนี่ค่ะ สีผู้ดีนะคะ งามมากนะคะ สีนี้นะงามจริงๆ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ จริงๆ ตัวนี้ก็ต้องขาย1,600นะคะ1,600 1,500แต่อันไหนที่ลดหลั่นได้วรดาก็ลดหลั่นวรดาขอให้ท่านนะคะ พิเศษ 1,200 บาทนะคะ สวยนะคะ ผ้าผืนนี้สวยจริงๆ ตัวจริงยิ่งสวยนะคะ ตัดงามมากนะคะเป็นสีผู้ดีนะคะ เป็นสีผู้ดีสีนางแบบสีนางเอกจริง ๆ นะคะ ตัวนี้ 1,200 บาทนะคะ number 2นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย เพราะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ มีตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอัน อันไหนที่ลดได้เราก็ลดแทบจะอยู่ไม่ได้นะคะ ข้อสำคัญนะค่าส่งของเราก็แค่50 บาทนะคะทั่วไทยนะคะดูสีนะคะสีพื้นนี่งามมากนะคะงามมากมากจริงๆเป็นสีพาสเทลนะคะสวยขายดีนะคะตัวนี้ ทุกเที่ยวทุกเที่ยววรดาไม่ได้เพราะว่าแม่กี่ทอขายออกไปก่อนเนาะ มีคนที่ไปหน้ากี่ทอไปซื้อก็มีนะคะแต่ทางโน้นขาย 1,600 นะคะไม่ได้ขายแบบวรดานะอันนี้วรดาให้ท่านเพียง 1,200 บาทท่านดูลายนะคะดูสวยจริงๆงาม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 จริงๆนะคะ 1,200 บาทนะคะเราพิเศษให้เลยนะคะพิเศษจริงๆนะคะผ้าชุดนะคะ โอเคนะคะมาเป็นชุดนี้ ชุดนี้เคยมารอบที่แล้วนะคะวรดาก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าถ้าอันไหนสวยก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนี่ค่ะสวยครับอันนี้เป็นหมี่หลองลงแบบนี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะเป็นผ้าชุดท่านดูสีพื้นนะคะสวยงามมากสวยจริงๆนะคะแต่วรดาก็ยังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเพียง 1,200 บาทนะคะสวยจริงๆนะคะท่านดูดีๆงามมากนะคะชุดนี้ 1,200 บาทนะคะจัดโปรให้ท่านเรื่อยๆนะคะอันไหนลดได้ก็ลดไปนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นจัดสุดๆไปเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะสินค้าของเราตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ มาสีนี้ก็ยิ่งสวยนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้เป็นสีนี่นะเห็นไหมคะเรียกว่าสีอิฐนะคะนี่งามมีใหญ่นะคะสวยงามมากนะคะท่านดูลายนะคะมีใหญ่สวยงามมากแน่นอนเลยนะคะ ลายมีใหญ่นะคะสวยท่านดูดีๆนะคะอันนี้จริงๆต้องขายอยู่ 1,600 หรือ 1,900 นะคะแต่เราก็จัดโปรให้ท่านพิเศษนะคะ พิเศษจริงๆเพียง 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะคะเราจัดโปรให้ท่าน 1,200 บาทวันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีแท้แน่นอนจัดโปรให้ท่านสุดๆๆๆๆไปเลยนะคะพิเศษเลยนะคะวันนี้เราพิเศษจริงๆนะคะหากท่านใดได้สินค้าล็อตนี้โอเคอุ้ยสุดคุ้มสุดคุ้มนะคะสุดแท้เทวาสนาสุดแท้เทวาสนานะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะอันนี้งามแท้แน่นอนนะคะลองเพลงให้ท่านฟังเนาะนี่ค่ะสวยค่ะ พิเศษไปเลยนะคะ มาอีกแล้วนะคะชุดนี้ ก็งามแบบจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะแต่ชุดนี้เนื้อแน่นนิดหนึ่งนะคะเป็นเนื้อเส้นใหญ่นะคะเนื้อแน่นนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อแน่นท่านดูลายนะคะ งามงามจริงๆงามจริงๆลายเล็กอย่างเงี้ยสวยค่ะตัดเสื้อก็ได้ตัดผ้าสิ้นก็สวยงามจริงๆนะคะลายนี้ดูเนื้อจริงนี่งามเนื้อแท้งามมากเนื้อแท้งามมากนะคะเราก็ให้ท่านไปเลยนะคะ ให้ท่านไปเลย 1,200 บาทนะคะสวยสวยนะคะเนื้อแท้งามมากนะคะเนื้อแน่นสวยค่ะ number 5หากท่านใดอยากไปตัดเป็นชุดนี่โอเคนะคะตัดชุดแสกก็ได้ตัดเสื้อคลุมตัวหนึ่งตัดชุดแสกตัวหนึ่งก็ได้นะคะเห็นไหมคะดูผ้าพื้นสิงามเนื้อละเอียดงามมากผ้านี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะไม่มีตำหนิสักผืนนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะเนื้อดีมากนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะบางคนบางกลุ่มบางเพจขายนะคะชุดละ 2,000 หรือ 1,900 แต่เราไม่เอาขนาดนั้นเอาพออยู่ได้นะคะแค่ 1,200 บาทนะคะตามราคาที่วรดาพูดไปนะคะตามราคาที่วรดาลงในไลฟ์ทุกอย่างเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยนะคะ โอเคต่อมาเป็นชุดที่6นะคะโอ้ยสวยจนน้ำตาไหลจริงๆนะคะแต่ละชุดนี่ค่ะสวยมาก ตัวนี้ก็ยิ่งสวยนะคะอันนี้เป็นน้ำตาล ทองดูงาม นี่ค่ะสวยน้ำตาลทองนี่ ไม่มีที่ติเลยนะคะสวยจริงๆนะคะสวยงามมากนะคะ จัดโปรได้จริงๆจัดขึ้นมาได้สวยเลยค่ะท่านดูดีๆนะคะ 1,200 บาทนะคะจาก ราคา 1,900 พิเศษไปเลยอันนี้ number 6นะคะ number 6สินค้ามีแท้แน่นอนตรงปกแน่นอนท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปกท่านสบายใจได้ขอให้ท่านตอบวรดาคุยกันนะคะทุกอย่างต้องคุยกันให้เข้าใจนะคะทุกอย่างคือจะใช้การคุยกันนะคะเราจะได้เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะท่านดูดิดูเนื้อแท้งามมากงามจริงๆ เป็นทอง งามมากทองจริงๆนะคะตัวนี้ เงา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 งามมากชุดนี้นี่ สวยสวยจริงๆนะคะสวย สวยงามมากนะคะ number 6นะคะผ่านไปแล้ว ต่อมาอันนี้ number 7อันนี้ก็สวยนะคะ ลายใกล้เคียงกันแต่คนละลายนะคะไม่ใช่ลายเดียวกันท่านดูดีๆนะคะ แต่ละลายผ้าจะไม่ซ้ำกันนะคะ เนี่ยค่ะดูเลยค่ะ สินค้าของเราไม่มีซ้ำแบบนะคะดูดีๆเลยสินค้าของเราไม่ซ้ำแบบอันนี้เป็น เรียกว่าสีเม็ดมะขามนะคะสวยค่ะผ้าพื้นก็สวยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ค่ะเรียกว่าสีเม็ดมะขามเลยค่ะท่านดูดีๆงามนะคะงามพื้นจริงก็สวยค่ะพื้นจริงก็สวยจริงๆนะคะอันนี้ number 7นะคะ number 7เราก็จัดโปรให้ท่านนะคะพิเศษเลยเพียง 1,200 บาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะน้องไลลามาสวัสดีค่ะ FC หน่อยน้องไลลาหลานสาวมาเล่นด้วยมาสวัสดีค่ะ น้องไลลานะคะเอ้า
ลงลง
น้องเลอามาไหม
ไม่
เหรอ โอเค
ไม่ได้ระวังไฟล้มลูก
เข้าไปนู่นไฟจะล้ม อันนี้เป็นชุดพิเศษเลยนะคะ สีเปลือกเม็ดมะขามเนาะ เปลือกเม็ดมะขามวันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเลยเนาะเพียง 1,200 บาทนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งค่ะ ตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันเนาะเพราะวันนี้เรามีสินค้ามาใหม่ ยังไม่ของเราตรงปกทุกชิ้นทุกอันท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าท่านเราจะไม่ตรงปกนะคะ เพราะสินค้าเราตรงปกแน่นอน เพราะเรา ยึดถือ ซื่อบ่หมดคดกินบ่นานขันภาษาอีสานเนาะเรียกว่าซื่อไม่หมดคดกินไม่นานก็คือความซื่อสัตย์เนาะเราก็ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงต่ออาชีพเรานะคะ เราทำอะไรเราเอาความซื่อตรงนะคะ ซื่อตรงยุติธรรมนะคะ เราก็จะได้สิ่งดีๆนั้นตอบแทนมานะคะ แม้ว่า FC ของเราแต่ละคนนี้ก็จะไม่ถือว่ามากมายเหมือนเพจอื่นๆ แต่วรดาก็เป็นน้ำซึมบ่อทรายทุกๆท่านก็ให้ความเมตตาวรดามาตลอดนะคะ แม้ว่าเพื่อนอยู่ต่างประเทศก็อยู่เยอรมันอยู่อังกฤษอยู่ฮอลแลนด์ก็มีหลายคนนะคะ ที่อุดหนุนวรดานะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เพราะทุกท่านที่ซื้อทุกท่านก็จะส่งไปให้ญาติๆก่อน บางครั้งมีเพื่อนมาเยี่ยมประเทศไทยก็ฝากไปนะคะ อย่าง2-3 เดือนที่แล้วก็เพื่อนจากกรกนกจากเยอรมันก็ซื้อเยอะแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้ก็มีรุ่นน้องนะคะของ คุณแพตตี้อยู่อังกฤษก็โอเคนะคะโอเคนะคะ ก็ซื้อหลายชิ้นนะคะ ซื้อตัดสั่งใหม่ตัดให้พี่สาวไปนะคะ แล้วก็มีพี่เป็กกี้ก็อยู่เยอรมันเหมือนกันนะคะ ก็โอเคนะคะ ซื้อสินค้าถึงบางครั้งไม่ได้ซื้อก็พูดคุยกันในไลน์ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่ฮอลแลนด์ก็มีนะคะ เป็นของคุณน้องๆนะคะ เป็นเพื่อนเก่านะคะ ที่เคยไปเที่ยวด้วยกันอยู่ฮอลแลนด์ก็หลายคนนะคะ ที่อุดหนุนนะคะ สินค้าของเราก็โอเคนะคะ หลายๆคนบางครั้งเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เรายังมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่ว่าหลายปีเราก็ยังติดต่อกันอยู่ก็ขอบคุณทุกท่าน ก็ถือว่าวรดาได้กัลยาณมิตรที่ดีมาเรื่อยๆนะคะ เพราะวรดาเป็นคน อาจจะแบบว่ายังไงล่ะคบคนไม่เยอะ แต่ก็ได้แต่คนที่มีความจริงใจเนาะถ้าคนที่แบบว่าเยอะๆบางทีวรดาก็ไม่กล้าไปคบนะกลัวเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบเชื่องช้าไม่ทันก็ว่าได้เราก็จะคบแต่บุคคลที่มีอัธยาศัยที่ดีนะคะ เพราะวรดาเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบเรื่องเรียกว่าภาษาใหม่ว่าสตรอเบอรี่เนาะ <laughs> โอเคนะคะวรดาก็มีเท่านี้นะคะ ที่นำเสนอให้คลิปนี้เป็นภาพชุดนะคะ หากท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรดาผ้าคามด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ